ก็ วันนี้ก็ จะเล่าเรื่องถ้ำนารายณ์ในส่วนของตัวถ้ำตอนหลวงตามา อยู่วัดนี้ในปี 2538 เอากลดไปกลางนอนในชั้นสองของถ้ำข้างหลังพระประธาน ก็ นอนสักตีสองก็นอนปกติเนี่ยก็ได้ยินเสียง คล้ายๆมันเป็นห้วงน้ำใต้ถ้ำใหญ่ห้วงน้ำใหญ่แล้วมีเสียงพลิกตัวดังมากขึ้นขึ้นขึ้นอย่างนั้นเนี่ยทำให้ได้ยิน แล้วก็ เดาว่าเป็นพญานาคใช่ไหม บริเวณเนี่ยจะกว้างความรู้สึกของเวิ้งน้ำเนี่ยจะกว้างอยู่ใต้ถ้ำ แทบจะใต้ภูเขาวงนี้ทั้งหมดนะ <coughs> เป็นแหล่งน้ำ ทีนี้ พออยู่มาหลวงตาก็มาสร้างลานปริวาสของพระเนี่ยแต่งให้ดีสำหรับพระมาอยู่ปริวาสกันหรือมานั่งทำกรรมฐานกัน ก็เลยเรียกว่าเนี่ยลานนาคราช เพราะว่าพอหลวงตาทำถ้ำเสร็จทำฐานพระหล่อพระ8 ศอกขึ้นไปเสร็จก็ทำคล้ายๆอยากจะทำห้องน้ำให้พระอาจารย์กรรมอยู่ใช้ก็ปรากฏว่าทำเป็นห้องน้ำข้างหน้าก็เป็นที่ตั้งบุฟเฟ่พระ ตักอาหารฉัน ก็ จะพอจะลงโถส้วมขุดไว้หมดแล้ว ทางระบายก็ขุดไว้หมดแล้วตีสอง ก็ ใครเขาว่า มีเข้ามาปลุกให้ตื่นแล้วก็ เสียงก็ชวนมาดูตรงลานเนี่ยแล้วท่านก็บอกว่าภายใต้ถ้ำเนี่ยคือท่านก็บอกเป็นท่านเป็นนาคองค์ใหญ่ที่สุดที่คุมอยู่ตรงนี้ไม่รู้ชื่ออะไร รู้สึกว่าเป็นหัวหน้า ก็บอกท่านอยู่ตรงเนี้ยพวกท่านอยู่ตรงเนี้ยอันนี้เป็นวังของนาค ในภาคกลางของสุวรรณภูมิ บริเวณกว้างมาก แล้วมันมีทางที่พวกท่านเนี่ยจะเคลื่อนตัวออกไปถึง ทะเลถึงแม่น้ำโขงซึ่งใต้ดินลึกมากเนี่ยจะเป็นทางของ เรามนุษย์เราไม่เห็น ท่านก็บอกว่าผมก็ผ่านตรงเนี้ยท่านจะขี่รถหัวพวกผมเหรอ หมายถึงลงส้วมตรงนั้นนะก็บอกไม่ให้ลงตรงจุดนั้นไม่ให้ลงก็เลยเชื่อท่านก็เอาเป็นที่เก็บของเลี้ยงพระตรงนั้น แล้วก็ ในถ้ำนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดสะเกศนะองค์ที่มรณภาพไปแล้วท่านเจ้าอาวาสท่านดูแล วัดเขาวงมา50 ปีอะ ถ้าถึงตอนนี้ก็80จะ100 ปีแล้วนะก่อนหลวงตาจะมา เพราะว่าอดีตเจ้าคุณพรหมสิทธิ์เป็นคนที่นี่เป็นเด็กละบ้านเขาวงนี่ตระกูลท่านก็ถวายที่ดินถวายทรัพย์สินบำรุงวัดเขาวงจนรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้พ่อพระเดชวัดเกศบอกถ้ำนารายณ์นี่นะ เป็นจุดหนึ่งในสองจุดของประเทศไทยตอนที่ท่านเรียนหนังสือเป็นเณรอยู่ท่านก็ออกธุดงค์เอาหนังสือไปดูในขณะธุดงค์ด้วยหลายที่ตามครูบาอาจารย์ธุดงค์ไป ท่านก็บอกว่าแล้วก็เวลาเป็นพระผู้ใหญ่แล้วก็ไปดูแล สำนักสงฆ์หรือวัด ในเขตปกครองของท่านหรือที่ท่านอยากจะไปทั่วประเทศเนี่ยท่านก็บอกมีอยู่เพียงสองแห่ง ซึ่งถ้ำที่เป็นถ้ำนะใครจะกลุ้มใจจะฟุ้งซ่านยังไงก็ตามถ้าจิตเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีจิตกตัญญูต่อพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่อแผ่นดินพระศาสนาของตัวพอไปนั่งเนี่ยจะรู้จิตจะสงบโดยรวดเร็วทันทีเลยก็อยากให้ทุกคน ลองมานั่งดู แล้วข้างบนไม่รู้ว่าอีตรงที่หลวงตาเคยนอนว่าเอาไป ธรรมดาหลวงตาจะสอนมโนวิธิในห้องโน้ข้างหลังถ้ำเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าเขาทำพื้นเสร็จหรือยัง เดี๋ยวดูแล้วจะแจ้งให้ทราบก็ให้อยากให้มานั่งดูในถ้ำทั้งหมดข้างล่างที่ใช้สวดมนต์ก็ดีข้างบนข้างหลังก็ดีภาวนาแล้วเนี่ยใจจะสงบ เร็วเลยนะ แล้วก็ตรงหน้าผนังถ้ำก็มีอักขระโบราณที่เป็นอักษรปัลลวะซึ่งกรมศิลปากรมาสำรวจแล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็น โบราณสถานแล้วจารึกตัวอักษรหน้าถ้ำเป็นเรื่องที่กล่าวถึงทำให้นึกถึงแล้วเขาบอกว่าตัวอักษรนั้นมีอายุตามจารึกประมาณ 1,300 ปีคล้ายๆกับว่าแล้วจารึกคำแปลไว้ว่ากันทราชัยผู้ตั้งแคว้นอนุราชปุระหมายถึงศรีลังกาเนี่ยอนุราชปุระเนี่ย ได้มอบให้ท่านลุงศรีนาถะ ควบคุมดูแลการร้องรำทำเพลงทำพิธีเฉลิมฉลอง บวงสรวงหรือบูชาสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์หรือของ วัตถุอะไรบางอย่างซึ่งเอามาตั้งไว้ในนี้ เป็นประจำแล้วจารึกไว้ ก็เดากัน วิสันนิษฐานกันว่า น่าจะเป็นจุดหนึ่งของการสัมพันธ์ทางพุทธศาสนาระหว่างศรีลังกากับไทย นะก็มีอยู่อย่างนี้ก็เห็นชัดเจนก็รักษาไว้ทำไว้อย่างดี เข้ามาดูจะได้รู้ที่มาที่ไปทีนี้ ถ้ำนารายณ์เนี่ยท่านบอกว่าที่เรียกว่าถ้ำนารายณ์หลวงพ่อสมเด็จวัดสะเกษนะท่านบอกที่เรียกว่าถ้ำนารายณ์ก็มีคติเป็นสองอย่างมีรูปพระนารายณ์เป็นแบบศาสนาพราหมณ์ก็ดีอยู่ช่วยกันทำให้ศักดิ์สิทธิ์แต่น่าจะเป็นว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กษัตริย์ของอยุธยาซึ่งมีบ้านอยู่ พระนารายณ์ราชนิเวศที่ลพบุรีเนี่ยท่านจะพักอยู่ที่ลพบุรีแล้วก็จะไปทรงงานที่อยุธยาก็เดินทางไปทางแม่น้ำลพบุรีนั่นสายหนึ่งแล้วถ้าหากว่าท่านปรารถนาจะทรงกรรมฐานท่านจะมาทรง ในถ้ำนารายณ์นี่นอนที่นี่ แล้วก็ขึ้นเรือจากท่าเรือไปถึงอยุธยาได้แล้วท่านก็บอกว่า พระเจ้าทรงธรรมก็น่าจะมาพักที่นี่ด้วยเพราะว่าในละแวกนี้ไม่มีถ้ำที่ไหนที่กว้างขวางและเย็นเย็นสบายเท่านี้ก็น่าจะเป็นเรื่องอย่างนี้ด้วยแล้วก็บอกว่าวัดเขาวงถ้ำนารายณ์เนี่ยที่จริงแล้วเป็นศาสนสถานมาตามอายุถ้ำเนี่ย นานแสนนาน ประมาณเวลาไม่ได้มันอายุของภูเขานะแต่มาเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ตรงเรื่องของการเผยแพร่พุทธศาสนาเป็นเส้นทางธรรมะเพิ่มเข้ามาเมื่อ 1,300 ปีที่แล้วท่านพูดขนาดว่าวัดในสระบุรีนี่ที่จะมีอายุเก่าแก่เทียบกับวัดเขาวงได้ก็น่าเห็นจะมีแต่วัดพระพุทธบาทถ้าคิดพูดแค่นี้นะหลวงตาก็ใช่เหรอแต่ก็ต้องฟังท่านนี่เล่าตามที่ผู้ใหญ่พูดให้ฟังเพราะฉะนั้นลูกหลานเลยญาติโยมที่จะมา ใช้สถานที่ก็โปรดให้รู้ว่าที่นี่เป็น ศาสนสถานโบราณ มีความศักดิ์สิทธิ์ มีส่วนในการทรงพระพุทธศาสนามาจนถึงเวลานี้ก็ขอให้ ใช้สถานที่ด้วยความเคารพตามกฎเกณฑ์ของวัด แล้วก็วันที่ 4 พฤศจิกาที่จะถึงนี่ธรรมดาแล้ววันเสาร์ที่เราเลือกเป็นวันกฐินวันอาทิตย์จะทอดกฐินวันเสาร์จะสมโภชศาลนารายณ์ตั้งใบสีใหญ่แล้วก็เอาให้กรมศิลป์มาลำเป็นชุดๆที่เกี่ยวกับเรื่องของอนุราชปุระหรือว่าเชียงแสนตามเรื่องอย่างเงี้ยทีนี้พอมาปีนี้ท่านก็บอกว่าวัดเสร็จแล้วนะเนี่ยพอใจแล้วให้ปรับปรุงความสะอาดเป็นครั้งสุดท้าย เสร็จแล้วการสมโภชศาลนารายณ์เนี่ยก็ให้ถือว่าเป็นสมโภชวัดเขาวงแล้วก็ ให้ประกาศตั้งทุนพระนารายณ์สืบทอดพระพุทธศาสนา 5,000 ปีเป็นวัดซึ่งสามารถที่จะใช้คำว่าเป็นบันไดขั้นหนึ่งของศาสนา 5,000 ปีให้ได้ก็มาวันที่ 4เนี่ยก็มากัน 4 พฤศจิกายนนะ แล้ว ตอนเช้าก็จะโขนก็จะลำชุดใหญ่เลย ยกรบนะ ตัวลำต้อง100 กว่าคนนะตอนเช้าเสร็จแล้วก็ ตอนบ่ายหลวงตาก็จะทำบุญนิมนต์พระราชคณะนิมนต์พระ ที่เคารพพระคุณหลวงปู่ปานพระคุณหลวงพ่อฤาษีหรือ เคารพพระนารายณ์เคารพท่านปู่พระอินทร์อะไรกันเคารพพระพุทธเจ้ากันแล้วกันนิมนต์มาเพื่อจะมาสวดสมโภช แล้วก็มาโมทนาหลวงตาก็จะอ่านองค์การนี้ยังไม่รู้จะอ่านจะพูดยังไงว่าขอถวายวัดเขาวงแห่งนี้ถ้ำนารายณ์แห่งนี้ ไว้เป็น ศาสนสถานของศาสนา 5,000 ปีให้ทุกองค์โมทนาด้วยพรหมเทวดานาคครุฑทั้งหลายได้โปรดโมทนาได้ช่วยกันทำบุญให้ด้วยคุ้มครองผลักดันชักนำให้ผู้คนที่ควรจะมาให้มาอยู่ในระเบียบวินัยมารับประโยชน์สุขกันนะพวกที่ไม่เข้าเรื่องเข้าราวเอาแต่เที่ยวอย่างเดียวก็ขอให้ใจอ่อน ให้เห็นคุณค่าของความศักดิ์สิทธิ์ในนี้ ช่วยกันทำให้ตัวเองเพิ่มบุญบารมีเพื่อ พ่อแก้วแม่แก้วตระกูลปู่ย่าตายายของเราจะได้โมทนาบุญของแต่ละคนได้นะก็ขอแจ้งให้ทราบนะแล้วก็พอตอนเย็น หลวงตาก็ได้นิมนต์พระเจ้าคุณเทพสามเทพวัดประยูรสองเทพวัดสุทัศน์เทพหนึ่ง ท่านทั้งหลายที่เป็น แฟนทางนี้ก็คงรู้จักท่านดีหลวงตาจำชื่อไม่ได้ขอประทานอภัยพระเดชพระคุณด้วยทั้งสามองค์ก็จะมาเทศสามธรรมาสเรื่อง การสืบทอดพระพุทธศาสนา 5,000 ปีวันนี้ก็ขออัดแค่นี้